แฟนลิเวอร์พูลมีสะดุ้ง เมื่อมีรายงานว่า เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ปฏิเสธการต่อสัญญาใหม่กับทีมและเตรียมย้ายไปร่วมทัพเรอัล มาดริดแบบไม่มีค่าตัวในซีซั่นหน้า สื่อดังข้อออฟไซด์รายงานว่า แม้อาเน่ สล็อตกุนซือใหม่ของหงแดงจะพยายามรั้งตัวดาวเตะวัย 26 ปีเอาไว้ แต่เจ้าตัวตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าจะอำลาทีมที่ปลุกปั้นเขามาตั้งแต่เด็ก จริงๆ แล้วราชันชุดขาวพยายามคว้าตัวเทรนต์ตั้งแต่ช่วงตลาดหน้าหนาวด้วยข้อเสนอ 20 ล้านปอนด์แต่ถูกลิเวอร์พูลปฏิเสธ ไม่เพียงแค่เทรนต์เท่านั้นที่อนาคตยังไม่แน่นอน เพราะทางฝั่งโมซาลาห์และเวอร์จิล ฟานไดค์ก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาใหม่กับทีมเช่นกัน งานนี้สาวกเดอะคอปต้องลุ้นหนักเลยทีเดียว แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ